ท่านแรกนะครับ เรียนเชิญนะครับนาย
ว้า
ทศวรรษ
หวย
นายทศพรมันพอกูเติ้ล
โอ้ได้ยินว่านายดิ กิจการเนาะนายทศวรรษวังสรรนะครับน้องลีโอนะครับเชิญครับ
น้องรีโอค่ะ
เฮ้ยจังไดกูคือกินแตะเบียร์สร้างแต่บัดนี้เอา
เอาเนี่ยก็จะเจ้าสีล่องกินลีโอตัวบันนี้ นะคะเป็นผู้ชายนะคะ
อีหลีบอ
อีหลี นะคะ
ให้รอในเด้อจ้า
สวัสดีค่ะมาเบิ่งเอ้ย
สวัสดีครับ เป็นยังแม่
เป็นอย่างเอ้ย
กูกัน
กันเห็นอย่างอ่ะ
คุณรอแท้
มาไกลๆ
เดี๋ยว
เป็นแปลกๆ
เป็นแปลกๆมันบอกเบาเลยจ้าเบาเลย
เชิญได้นำตัวครับ
สวัสดีครับผมนายทศวรรษวังสรรค์ครับผมชื่อเล่นชื่อว่าลีโอครับผมวันนี้มาสมัครน้ำแม่พร ภิรดีกับ พี่มาโนบครับผมเพชรลำเพลินปีที่5ปีนี้ครับผม
ครับ
วันนี้
มาในผลงานเพลงบอนเจ้าพ่อพระลาน
เดี๋ยว อย่าเฝ้าร้อง
เอา
ให้สอนเนี่ยเปียงกันนี่แม่
ถามก่อน
จ้า
เนาะ
ถามบ้านเกิดเมืองนอนซะก่อน ยังไม่ใกล้ๆเอ้ยยังไม่ใกล้
ใกล้บ่ได้ใกล้คนรอบ่ได้มันสิซอดข่อย
มาจากในเมืองขอนแก่นนี่แหละครับผมบ่ไกลบ่ไกล
โอ้
ขอนแก่น
แ
อยู่
บ่
โอ้
ม่น
ไก่
อำเภอเมืองขอนแก่นขอนแก่น
ครับผม
จ้า
แดนดอกคูณเสียงแคน
แม่นครับผม
ซุ้มรวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวเมืองขอนแก่นเหรียญทองโอลิมปิก
นะครับ เอาให้มันจบ
บ่หก
นะครับ
ผ่านหรือเปล่า
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
โอ้ยให้ฟังเสียงซะก่อน
เอาสิ
นะครับ
ครับผม
วันนี้น้องลีโอเคยตอนนี้เคยเดินสายกับวงอะไรหรือเปล่าหรือยังไงคะ
จ้า
ไม่เคยครับผมเคยแต่ไปออดิชั่นวงหมอลำครับผม
ไปออดิชั่นวงหมอลำ
อ๋อไปออดิชั่นแต่ยังไม่เคยร่วมงานกับวงหมอลำ
แมนครับ ใช่ครับผม
โอ้ยเอาโหลดเปียงนึง วันนี้น้องลีโอมาในผลงานเพลงอะไรคะ
วอนเจ้าพ่อพระลานชัยครับผม
วอนเจ้าพ่อพระรานชัย
โอ้ยวอนพ่อพระล้านชัยบ่ต้องว่อนหรอกว่อนใหญ่ก็ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
วอนเจ้าพ่อพระลานชัยจากน้องลีโอเชิญครับ
น้องเราขาวยับมากมึงจะไปยืนใกล้เขา
ยืนได้ยู่แม่ยืนโลด
มึงอย่าเอิ้นแม่แม่
<laughs> เอื้อนยังเธอนะ
เอินเอื้อยเอินเอื้อยเอื้อย
เอื้อยครับ
<laughs>
ครับเอื้อยครับ
โอเคโอเค
ลองเอินมากันดูเอื้อยครับ
เอื้อยครับ
โอ้ยสุด
ครั บ
<laughs>
กระเป๋าเจ้าจะใส่แม่
ข้าวเปาคุณมิตรยาเบาหวาน
วอนเจ้าพ่อพระรานชัย
ขันหัวหน้าว่าเอานอกจากโพดดาเลยล่ะ
โอ้ย โอ้ยละวาสนา ของอายสิเน สิพิเนนา ใส่ผู้ใด โอ้ยเดนอ โอ้ โอ้ยละเล นาน ลามือหนึ่งชายยืนให้อยู่ริมบึงพลานชาย บนน้ำอ้อมก่อแกง ไปเบิดแห้งบ่พอสู่มายืนให้อยู่ล้อบึง แสนลำเพียงย่อมือไหวสามทีกราบเจ้าพอ ละแม่เลือเจ้าได้ยินบ่ว่าชายกอดเขาให้หาเจ้าอยู่ล้อบึง ฝากไปถึงภายคนนั้น ให้ดอนใจ เด้อเจ้า พอ และโยฟ้าสดดีต่อและได้ยินเสียงนอโลเอ็นโอ้ยเชิญเจ้า แม่เลตาเขียนโอ้ยเชิญเจ้าโอ้ แม่เลตาเขียนโอ้ยเดโน โอ้ โอ้ยละเล นาน โจ ลูกฟอนใส่กันเด้อ
ได้จ้า
โอมคาถานิอมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนละจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมื่อร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินบ่าวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงอ้ายนั่นไงส่งตามสายลมไป โอ้ยเดนังสาธุเด้อขอจะอมคาถานะป่องอมคาถาที่ท้องอนำป่องขึ้นเทียนดินพระล้านเจ้าเบิ่งเฮืองแล้วแต่นี้ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์กดไว้เป็นนิดอนุบร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรแล้วไม่เคยเข้าคลาวเป็นดาวและเป็นเดือนส่งเลือกเคียงคู่หงทอดทิ้งฝูงกาอยู่กงเลื่อมท้องทุนอาแค่กินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยทีเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามขอดักให้ก็มาเดี๋ยวไว้ช่วยเธอเจ้าพ่อวลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวชายเด็กเกี้ยวไม่เคยเลี้ยวแล้วมองหีจะจ้องค่อยพอชายเด็กเกี้ยวไม่เคยเลี้ยวแล้วมองหีจะจ้องค่อยพอดอถ้าคนจากบ้านนานาแล้วแต่คอยทุกบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังบ่บางไปละบ่สร้างอะไรใครนอกใครเขาปล่อยเขามานเมื่ออ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลยใจเอ๋ยมันช้ำมาชอกบอนจะพ่อจะบอกและให้เขาขึ้นมาหน้าวังไว้แนวบ่มีคนไทยเขาเสียเอินเป็นป่าจงกะมาพี่เพื่อนและเคลื่อนบ้านเก่าเฮาก้มกับเจ้าองค์พ่อมเหสักมอนเป็นหลักเธอมิ่งเมื่อยน้ามาเอินมิ่งเมื่อยน้ามาเอิน ขอบคุณครั
โอม
บ
โอมหยัง
โอม
โอมหยัง
เออเสียฉันโหลดฉันสิโอ
แชมพู Vichy The Cos เฮ้ยมันดีอ่ะ ดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองใช้ รังแคดูลดลงพร้อมป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำถึง 6 สัปดาห์ Vichy The Cos
บอนเจ้าพ่อเมืองพระลานชัยจากน้องลีโอค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คันหัวหน้าบ่เอาแล้วกูโพดหน้าหัวหน้าและอีส้นของซื่อๆซะ เอาเมีย
เออ
มึงลองมาหัวหน้าเสียว่าเอาเดี๋ยว
โอ้ยแต่ก็ถามเพิ่นเบิ่งตัว
สาธุนะหัวหน้าเพชรลำเพิ่นมาเอานะแม่จะไปอยู่เพชรลำข้านมา
<laughs> อ่ะเราดูค่ะส่งไมค์ไปทางนะคะ commentator นะคะคุณแม่พรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าแม่เจ้าออกมาน้
น้องลีโอ
ครับผม
องล่วงเขาออกมา
เขาบอกเอาได้น้องสั่ง
อ้าว ฉันเขิน
นะคะ น้องลีโอ จาก มาจากจังหวัดใดลูก
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่น
แม่นครับ
น้องลีโออายุกี่ขวบเนี่ย
21 ขวบครับผม
อ๋อ 21 ขวบ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ สโลแกนของเพชรลำเพลินก็สิว่าวัยรุ่นพลพ พอลำเพลินขนาดแท้
พอเศร้าเหรอได้ยีชนมึงเท่าแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์อีหยาง
บ่
ว่าท่านเลยแล้วตีลูกไผ่คนนี้โพดเลยเด้เนาะ นะคะน้องลีโออายุ21ปีนะคะพี่น้อง คอมเมนต์โอ้โหสุดยอดเลยคอมเมนต์ดีมากเนาะ พี่น้องเป็นยังไงพี่น้องในคอมเมนต์เฮ้า นะคะใครคิดว่าน้องลีโอ น้องลีโอนี่ น้องลีโอสิมาประมาณว่าเบอร์หนึ่งไหมพี่น้อง กดหนึ่งบ่พี่น้องกดหนึ่งมาเนี่ย พี่น้องกดหนึ่งแน่รับรับรับนะปุ้ยพี่น้องกดหนึ่งให้แน่เด้อ
ถ้าใคร
นะคะ
ชอบน้องลีโอกดหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ใช่กดหนึ่ง
เบอร์หนึ่งถ้าชอบหนูกดสี่นะคะ
โอ้ยมาศูนย์เนี่ย นะคะน้องลีโอมาจากขอนแก่นอำเภอหยังก่อนลูก
อยู่ในเมืองครับผม
โอ้อยู่ในเมืองเลยเนาะไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านเวทีหมอลำใหญ่
แม่น เคยแต่ไปออดิชั่นเคยแบบได้ขึ้นเวทีบ้าง2-3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ก็คือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเวทีเพชรลำเพลินเนาะลูกเนาะ
แม่น ครับผม
นะคะก็ป้าดพี่น้องกดหนึ่งบักหลาย นะคะ ก็บ่มีทิฏฐิเด้ เทว่าจังใดเหรอเหมือนมืออาชีพอ่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เหมือนมืออาชีพเนาะ ก็โอเคสำเนียงล่ำก็ได้พี่น้องเพิ่นว่าเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนบ่ว่าซั่น
ไม่เคยเคยแต่แบบรับงานในมอจั่งซี้ครับผมเรียนอยู่มขเนี่ยครับผมก็รับงานในมอร้องเพลงแหน่จั่งซั้นจั่งซี้
อ๋อ ตอน แล้วตอนนี้ลีโอยังเรียนอยู่หรือเปล่าลูก
จริงๆปีนี้ drop ไว้ปีหนึ่งครับผมปีหน้าก็สิกลับไปเรียน
อ๋อ drop ไว้
ปี แม่นว่าสิแบบมาเดินสายนำหมอลำจั่งซี้ครับผมแม่นมาหาประสบการณ์
อยากมาหาประสบการณ์อ๋อ
แม่นครับผม
ค่ะ นะคะแล้วคิดว่าน้องลีโอคิดว่า วันนี้ตัดสินใจมาเพชรลำเพลินหรือมาออดิชั่นเนี่ย คิดจังไดลูกเอาแม่ถามก่อนเปิดใจหน่อยให้พี่น้องเพิ่นชื่นใจนะลูกวันนี้มาคิดว่ามาแบบกี่เปอร์เซ็นต์
เต็ม100%ครับผม
ว้าวเห็นว่าพี่น้องเฮานะคะวันนี้ก็
<chuckles>
แม่ก็ได้ยินแบบว่า น้องๆที่เป็นออดิชั่นรุ่นแรกก็เล่าให้ฟังแต่ว่าแม่ไม่คิดว่าน้องลีโอจะมา
ครับผม
นะคะ ไม่คิดว่าจะมา
<chuckles>
นะคะเมื่อนี้ก็ดีใจพี่น้องเฮาเนาะดีใจว่าก็ แม่พรก็มีเซอร์ไพรส์นะคะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะแต่ทีนี้เขามาจริงๆแล้วนะคะน้องลีโอนะคะส่วนนี้พี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะพ่อผู้ใหญ่ค่ะบอบนอค่ะค่ะ
เรา
เจ้าจะไปเราคือยิ้มคักแท้เอื้อย
เว้าบ่ออกเดี๋ยวนี้แล้วกำลังปล่อยห่างแล้วกำลังลอยล่มเลยเดี๋ยวนี้ริ้วลี
เชิญค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ สวัสดีพี่น้องนะครับ ที่ชมในไลฟ์ทั้งสองช่องเนาะบ่ว่าสิเป็นทาง หมอลำเพชรลำเพลินนะครับทางช่อง YouTube พร้อมกับFacebook ทาง พร ภิรดีแฟนเพจ แล้วก็สวัสดีน้องลีโอ
สวัสดีครับผม
อายุ 21 ปี
แม่นครับ
โอ้ยเกณฑ์ทหารไปเนาะ
<chuckles> ผ่อนผันอยู่ครับช่วงนี้
ผ่อนผันเอาพี่น้อง
<chuckles>
ซุ้มเสียง นะครับโทนของเสียงซุ้มเสียงบุคลิกหน้าตาก็ถือว่าเห็นน้ำกันพี่น้องครับ เห็นน้ำกัน ครั้งแรกที่มาออดิชั่นเพชรลำเพลินเนาะ
แม่นครับผม
ครับ รู้สึก อบอุ่นหรือแบบ มีความรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าเป็นกันเองครับผมอยู่เป็นกันเองแห้ง
ครับ
แม่นครับมียังมากับเพิ่นก็มาทักทายมาอิหยังก็ดีอยู่ครับผม
ครับ ครั้งแรกกับบรรยากาศ ในกรลำเพลินวอนเจ้าพ่อพลาญชัย
ครับผม
ครับอันนี้คือพี่น้องครับแจ้งให้พี่น้องในไลน์นี้พร้อมเพราะว่าในตอนนี้เฮาไลสำหรับศิลปินที่ออดิชั่นรอบ3นะครับเข้าสู่ ครอบครัวเพชรลำเพลินใช้ตอนนี้ ใช้ sound ดนตรีนะครับต่อไปก็จะเป็นรอบที่จะใช้ดนตรีสดเลยนะครับวันนี้ก็หลายสิ่งหลายอย่างเฮาเห็นไปนำกันอันนี้บ่ท่านได้พิสูจน์บ่ท่านได้สรุปครับถือว่าเฮาเห็นแล้วน้องลีโอคงจะเป็นขวัญใจ ชาวลีโอเพชรลำเพลินทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพันไปครับ
อย่าฝ่าพัน